โอ้โหช่างเขียวจะไปไหนอีกเนี่ย ฮะ
อ๋อวันนี้จะไปขนฟางครับ
โอ้โห
ทำพื้น
ไหนลองเจ้าทรานส์ฟอร์เมอร์ให้ดูหน่อยสิว่าป๊อกชึ่งเหมือนเดิมหรือเปล่าเฮ้ย โอ้โหยังดีอยู่ <laughs> ยังเช้าเช้าอยู่โอ้โหนี่มันตัวประหลาดชัดๆเลย เว้ย <laughs> โอ้ยต้องเติมลมอีกนิดหนึ่ง
ลมมันไม่เต็ม
โอ้ยลมมันมีน้อยมันเลยไม่เข้า
แต่ลมกำลังปั่นอยู่
โอ้โหระบบลม แม่เจ้าปั่นลมก่อน อือ
แต่ลมมาเรื่อยๆ
โอ้โห
เริ่มดังแล้วโอ้ยนี่เสียงบาด
เฮ้ย ไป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 ออก อืม โอ้โห รถอเนกประสงค์ ใช้งานได้ทุกรูปแบบ แม่เจ้า โอ้ยเดี๋ยวจะพึ่งไปขอถ่ายคลิปก่อนสักแป๊บหนึ่ง โอ้โห เนี่ยดูสิ โอ้ย เดี๋ยวเอาไปสูบสระน้ำสูบปลาเนี่ยเครื่องสูบเนี่ย แม่เจ้า ยังจ้าบอยู่เหมือนเดิม โอ้ แน่นอนจริงๆ สุดจัด